ผมมีที่ที่จะนำเสนอนะครับคือที่นี่เลยครับ อี เอส บี ก็ไปรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับผมอยากรู้ว่ามาทำเชี่ยอะไรได้บ้างนะครับผมนะ โอเคครับผมผมจะพร้อมรีวิวในสาม สอง หนึ่งครับหนึ่ง สองแปลงร่าง กราบสวัสดีครับกับไมค์คาในเกม Minecraft มอดมาสไรเดอร์นี่ก็เป็น อี พี ที่สิบแล้วนะครับโอเคครับและใน อี พี นี้เนี่ยผมจะวางแผนอยู่สองอย่างนะครับก็คือการสร้างบ้านแล้วก็การ craft ชุดมาสไรเดอร์เพิ่มนะครับซึ่งอ่าการ craft ชุดมาสไรเดอร์เนี่ยผมจะ craft ชุดของริวคิกนะครับแล้วก็ craft ชุดของเบรดนะครับถ้ากูมีเบรดอะนะ ชื่ออ่าขอดูก่อนนะครับโอเคเบรดเรายังไม่ครบทีนะครับแล้วก็มีน้องเข้ามาบอกว่าผมมีการ์ด King Form ใช่ไหมของเบลดอ่ะอ่าไม่รู้กูมีไหมนะ เช็คก่อนอ่าของริวคิกมีสวายนะครับต่อมาของเบลด King Form อ่า แป๊บแป๊บแป๊บไม่หาละโอเคตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับขอนอนก่อนละกันนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ โอเคเดี๋ยวขอทำการเผาเหล็กแป๊บหนึ่งเผาเหล็กเสร็จแล้วเนี่ยผมจะเปลี่ยนเอาชุดที่แบบเหมือนเดิมดีกว่าแล้วกันนะครับผมนะพอดีมันอยากห้าวครับเปลี่ยนร่างเลยแล้วกันนะครับเจออ่าไอ้เจ้านี่นะมามาดิแล้วอ่ะมาสู้มาสู้กันมาสู้กันอู้แรงแรง <coughs> แรงพอสมควรนะครับอู้มึงเคยกูเดินก่อนก็ได้เออนั่นแหละอ่าโอเค white stamp นะครับผมแล้วก็อะไรเนี่ยเล็ก white stamp ว่ะ black metal โอเคแล้วก็สู้ต่อเลยครับอืมไม่เห็นไม่เห็นกูอ๋อเป็นยัมมี่ของโอ๊ตนะครับผม ตายซะโอ้ยชิบหายแล้วไงอยู่วะเหรออยู่วะเหรอไอ้ตั๊กแตเด้อ ตั๊กแตเด้อตั๊กแตเด้อตั๊กแตเหรออ้า speed running อ่าชิบหายแล้วไม่ได้พาอาหารมาด้วย โอเคกินเสร็จเรียบร้อยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูอยากลองเปลี่ยนร่างเฮียทำไมมันถูกกว่าเดิมวะมาอุ้ยตีมันตีแรงขึ้นว่ะทุกคนไอ้ล่าดีนะครับผมโอเคแต่ว่าเราก็ติดสถานะ Wither มานะครับ มันก็ตีแรงขึ้นนะเว้ยว่าไม่ได้นะครับดีอะโอเคหมดแล้วใช่ไหมน่าจะหมดแล้วนะครับผมอ่าฆ่า creeper ก่อน โอเคครับผมมีที่ที่จะนำเสนอนะครับคือที่นี่เลยครับ อี เอส บี คืออันนี้เนี่ยผมไปเจอมาในระหว่างการบินสำรวจนะครับผมนะใช่ก็เป็นการบินรอบนอกนะครับผมนะก็เป็นสถานที่แบบอันนี้เลยครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอินเสิร์ตมาให้ดูแล้วกันนะครับผมนะจัดมาเลยครับ โอเคครับก็ตามที่ insert ไปนะครับผมแล้วเราก็เข้ามาดูข้างในกันเลยแล้วกันนะครับซึ่งประตูมันอยู่แถวๆตรงตรงนี้เปล่าวะเฮ้ยจำไม่ได้ละ อ๋ออยู่อยู่อยู่เนี่ยทุกคนอยู่อยู่อยู่มันอยู่ตรงนี้ประตูมันน่ะแล้วเราก็ขุดให้ด้วยอ่ะเก็บของครับ อู้อันนี้เป็นของอะไรวะแป๊บหนึ่งนะ เชดโดคอมพิวเตอร์เอจีไอเทมไอ้เชี่ยกูใช้พลังอยู่ดิว่ะเออนี่ของเอ็กเซนะครับผมนะซึ่งอันนี้มันก็สามารถใช้ได้เลยนะครับแค่คุณกดมานะครับผมแล้วกูติดสถานะมึนเมาเหรอเจริญพอละอันนี้ก็ Lucky Energy Shade Emission ครับผมขอหยิบ Lucky มัน กูใช้ Lucky ไปแล้วอ่ะอ้า Lucky Energy หมดอ๋อมันติดตลอดหรือว่าทุกคนเออมันสิบหกเอาชิบหายแล้วมันไม่ติดตลอดด้วยไงโอเคครับผมก็ Lucky Energy แห่งความโชคดีนะครับต่อมาก็เก็บนี้มาเลยแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็อันนี้เป็นของ Shadow Quest Gachet นะครับน่าจะเป็นของ Blade นะครับเอ้ยมันชื่ออะไรแล้ววะแล้วก็มีอ่ากาชาคอนซอสมาด้วยนะครับผมนะโอเคเราทิ้งกระดูกไปก่อนแล้วแล้วเรามาความ lucky หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะมันไม่เกิดยังไงล่ะพวกอันเนี้ยโอเคครับผมก็มีแค่นี้นะครับสำหรับไอ้เจ้าโบสถ์อันนี้นะครับปิดประตูให้มันแป๊บหนึ่งวับกลับบ้านครับผมโอเค เก็บของครับ <laughs> ที่เก็บของไม่พออีกที่เก็บของไม่พออีกแล้ว เออไม่ก็ไม่พอจริงๆนะครับผมนะในตอนนี้นะครับก็ชุดบิวก็ใส่ไม่ได้ก็ใส่ไม่ถูกอีกโอ้เจริญพรครับทุกคนเจริญพรเปิดเข้าไปไม่ได้เอ้าไงนั่นน่ะตอนนั้นก็เปิดได้อยู่ไม่ใช่เหรอวะอืมกูว่าทำไมกล่องมันว่างเพราะแบบนี้นี่เอง อ่าโอเคเราเอามาประมาณนี้นะครับแล้วก็เราไปเตรียมในการทำอันนั้นกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผมนะไปเตรียมสร้างบ้านกันเลยนะครับก่อนอื่นเตรียมอาหารครับต่อมาบ้านที่ผมไปใช้ก็จะมีอ่าพวกหินนะครับผมเอาหินสดๆเลยแล้วก็ไม้โอ๊กนะครับแล้วก็เอา birch wood มาด้วยนะครับผมใช่ครับผมจะทำแค่นี้นะครับเพราะว่าผมไม่เคร่งเครียดมากนะครับผมนะสำหรับการทำบ้านนะครับ <coughs> ผมจะทำแบบไปละกันนะครับผมไม่ชอบทำแบบสวยๆครับผมนั่นแหละคือเหตุผลกูกูก็มีแค่นี้แหละครับอ่าเริ่มจากผมจะวางแบบแปดต่อแปดนะครับผมแบบแปดคูณแปดนะครับผมใช้ไม้ปิดในการทำนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับผมแล้วก็นับไปแปดช่องครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอาเก้าดีไหมเอาแปดก่อนดีกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอาประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคครับก็ฝั่งนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคครับก็วางไปโอเคแล้วผมจะใช้อ่าไม้โอ๊กนะครับไปแปรรูปนะครับผมเป็นวูดมานะครับแล้วผมก็จะเอามารองพื้นนะครับเอ้ยไม่ไม่ไม่เอามารองแบบนี้นะครับผมอ่า หายแล้วไงชึบโอเคครับอืม วางแบบนี้ดีกว่า อ่าหนึ่งโอเคแล้วก็ประตูใจอยู่ตรงนี้นะครับผมเฮียทำไมมันเล็กเกินวะเออมันเล็กกว่าทุกคน <laughs> ไอ้กูทำกูทำแปดคูณแปดจริงปะเนี่ยโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรทำแปดคูณแปดไปก่อนเดี๋ยวค่อยขยายพื้นที่ไปนะครับผมเพราะว่าผมเอาไว้ผมเอาไว้กันพวกผีอะไรก็ด้วยก็ไม่รู้นะครับผมเลยสร้างไว้แบบนี้ไปก่อนนะครับผมโอเคครับแล้วก็อันนี้เป็นประตูหลังบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะทำทางเชื่อมกับเหมืองอันนั้นด้วยนะครับผมนะ ใช่ โอเค อ่าโอเคเรียบร้อยครับแล้วก็ผมจะทำเป็นสามชั้นนะครับผมนะเอาสามชั้นละกันนะเอ้ยหรือว่าสองชั้นดีวะถ้าก่อนละกันนะครับผมนะผมแค่ทำเพื่อความสบายใจ กูเปลี่ยนชุดได้ไหมดิชุดของคีบักแม่งเกินว่ะทุกคนอ่ะชึบอ่าโอเคแล้วผมก็เอานี้มาปิดทับเลยครับ ชิบหายแล้วที่กูทำเฮียอะไรวะอ๋อ ลืมต่อพูดทำไมไม่ต้องพูดชึบอันนี้ก็เอามาวางไว้โอเคนี้ก็วางชั้นหนึ่งก็อ่าชึบโอเคครับต่อมาเป็นฝั่งนี้นะครับผมอ่าค้าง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 อ๋อโอเคปกติแล้วมั้งโอเคอ่าหมดพอดีแล้วครับผมนะสำหรับอันแรกนะครับปัญหาคือมันจะมืดอีกแล้วนะครับผมก็ขอทำให้เสร็จเลยแล้วกันนะครับผมนะโอ๊กบูทมาได้มาเยอะอยู่พอสมควรนะครับโอเคซึ่งอันนี้ผมจะทำเป็นอันนั้นนะครับประตูนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวขอไปทำการครับที่ขุดดินมาด้วยแล้วกันนะครับผมต้องการขุดทรายนะครับผมนะเพื่อให้มันเป็นกระจกนะครับเอา stick มาทำไมตั้งสามอันวะเฮ้ยเออวางไป iron shovel ครับผมนอนครับ อ่ะโอเคตื่นมาละไปขุดทรายกันเลยดีกว่า ขุดมาสั้นหนึ่งชุดพอแล้วกันนะโอเคก็ได้มาหนึ่งชุดกับอีกสิบเก้าอันนะครับต่อมาก็จะเป็นการขุดดินอันนี้ออกนะครับผม เออหรือว่าผมมันทำแบบนี้ไปดีวะก็เท่นะเว้ยแต่ว่าไม่เอาดีกว่าขุดมาดีกว่านะครับผม โอเคก็ทำการขุดมาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็กลับไป craft slab หินนะครับผมอ่าเอามาทั้งหมดประมาณสามสิบอันพอไหมพอแหละโอเคต่อมาก็ craft ประตูนะครับผมผมเอาประตูธรรมดาเลย oak door เลยไปครับแล้วก็ไปสร้างกันต่อเลยแล้วกันนะครับทำการวางไปนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไอ้ที่รอบๆนะครับผมจะอุดด้วยหินนะครับผมนะ cobblestone ครับผม แล้วปัญหาคือว่ากูจะทำอันนี้เป็น slab ใช่ไหมแต่กูเสือกใช้ cobblestone ไปแล้วเออเจริญทำเป็น slab ทำไมวะไม่ต้องทำไอ้เหี้ย slab อะเออไม่ต้องทำเป็น slab โอเคผมรู้แล้วผมรู้แล้วอ่ะทำแบบนี้ไปแล้วกันนะครับ อืม ขุดออกครับ โอเคแล้วเราก็ไปย้ายของมาเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าพวกอันนี้เนี่ยผมจะไม่ย้ายก่อนนะครับผมนะเพราะว่ามันใช้เวลานานในการย้ายนะครับโอเคตอนนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับผมนะนี่เป็นการสร้างบ้านที่เหี้ยที่สุดในโลกแล้วนะครับผมเพราะผมไอ้เหี้ยกูลืมคิดเลยดีว่าโอ้ยเออ ขุดมาขุดมาไม่เอาไม่เอาแล้วกูไปวาง slab แล้วไปวางแล้ว slab อะ ขุดมาขุดมามันไม่ work กว่าทุกคนมันมันไม่ work ใช่ครับก็เลยทำการขุด slab มาทั้งหมดนะครับและผมก็ทำการวาง slab ไว้เพื่อใช้เป็นห้องใต้ดินนะครับผม หลังจากนั้นก็ปูพื้นตามปกติเลยครับก็จะได้ตามวิดีโอนะครับผม หลังจากนั้นก็วางประตูครับแล้วก็ไปเอาทรายที่เผามานะครับผมนะเก็บของก่อนนะครับเพราะของมันเต็มนะครับผมก็เปลี่ยนไปชุดของ อีโว แทนนะครับผมนะหลังจากนั้นก็วางให้เสร็จเรียบร้อยครับผมแล้วก็ ตอนนี้จะเป็นการวางหลังคานะครับ ใช่ครับโดยที่ผมใช้บันไดในการทำเป็นหลังคานะครับผมอืม ก็วางไปเลยนะครับเพราะว่าไอไอที่ผมพากเนี่ยเพราะว่าแม่งขี้เกียจตัดนะครับผมก็เลยพากไปแทนนะครับ ตอนนี้ก็วางได้หนึ่งชั้นแล้วนะครับก็วางต่อชั้นที่สองเลยนะครับ ถ้ามันหมดก็คราฟเพิ่มนะครับผมก็มีแค่นั้นแหละครับ โอเคครับด้วยความที่ผมขี้เกียจนะครับก็เลยตอบแบบนี้ไปแทนนะครับผมใช่ครับ แล้วผมก็แก้ปัญหาด้วยการวางสแลบไปต่อเพิ่มนะครับเพื่อให้มันสวยงามนะครับผมใช่ ก็มีแค่นั้นแหละครับกลัวไม่ต้องพูดมากก็ได้นะเออก็วางสแลบจบแค่นั้นเออ พอเหอะพอเหอะกูกูว่าแล้วพอเหอะ แล้วก็ฆ่าไอ้พวกนี้มานะผมนะแล้วก็นอนครับจบครับ แล้วก็ไปเอากระจกมาครับที่เผานะ หลังจากนั้นก็วางไปครับ โอเคจบแล้ว เออกูเกลียดการสร้างบ้านสุดแล้วในตอนนี้ อ่ะเสร็จแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับการสร้างบ้านโง่ๆนะครับผม ไอ้ ทำไมผมไม่ค่อยรู้สึกชอบเลยวะเฮ้ยอ่ะช่างมันไปแล้วกันนะครับผมนะสู้ดีกว่า ด้วยความที่กูไม่ถนัดสร้างบ้านอยู่แล้วนะครับกูต้องมาสร้างบ้านแบบแบบโง่ๆอีกแล้วโอ้ โอเคไปย้ายของมานิดหน่อยเลยแล้วกันนะครับผม ไปย้ายของไปวางเลยนะครับ โอเคเอาประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับบ้านโง่ๆหนึ่งหลังนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าอะไรที่สามารถทำตกแต่งได้บ้างนะครับแม่งก็ไม่มีเลยผมเอาไปเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวก็ทำท็อตนะครับผมนะเอาไว้ประดับบ้านด้วยนะครับโอเคประดับบ้านนิดหน่อยนะครับผมเอาไปติดไว้ตรงนี้เลยหนึ่งสองครับแล้วก็อันนี้ค่อยขุดออกนะครับผมโอเคก็ติดเทียนนี้อย่างละอันนะครับติดที่เสานะครับผมเสาบ้านนะติดไป โอเคครับ แล้วก็อ่าติดที่ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะโอเคก็เอาประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะเรียบร้อยครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบ้านโง่หนึ่งหลังนะครับฮะก็มีแค่นี้เลยครับ Yeah. แล้วก็ถึงอันสุดท้ายแล้วนะครับผมนะเรามา craft ชุดของริวคิกกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับถ้ามัน craft ได้อะนะแล้วมันต้องใช้อะไรบ้างวะเฮ้ยเออกูลืมคิดไปเลยริวคิกจ๋าริวคิกจ๋าโอเคแล้วก็ ration card จัดไปครับแล้วก็สวาย การ์ดสวายการ์ดสวายอยู่ไหนวะการ์ดสวายไม่ได้อยู่ในนี้ โอเคเจอละ เก็บของมาให้หมดก่อนนะครับผมนะเคลียร์ของก่อนโอ้โห เคลียร์ของก็ไม่ได้เคลียร์เลยกู้โอเคครับและตอนว่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเคลียร์ของนะครับผมจะเอาผมจะย้ายของไปไว้ที่บ้านนู้นกันให้หมดเลยนะครับผมนะโอเคครับก็ชิบหายแล้วแล้วมันอยู่ตรงนั้นกันหมดเลยนี่ว่าไอ้สัตว์เอ้ยกูลืมคิดไปได้ไงวะทำการครับชุดริวคิกครับได้มาแล้วครับผมริวคิกเกตเพรดอะไรก็ไม่รู้ต่อมากางเกงครับผมต่อมาหมวกครับผมและอันสุดท้ายนะครับเอาเลยแล้วก็ Evil Card อ่า V Buckle ริวคิกนะครับก็เข็มขัดของริวคิกนะครับพร้อมกับใช้สวายนะครับซึ่งอาวุธต่างๆของริวคิกนะครับถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะผมนะซึ่งมันใช้การในการทำทั้งหมดเลยนะครับอ่าอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงอย่างเช่นอันนี้นะครับผมนะนี่เห็นไหมมันก็ใช้การในการทำนะครับอันนี้ก็ด้วยครับอ๋อไม่เหรอแล้วการ์ดริวคิกมึงมึงมึงเอามาทำเหี้ยอะไรวะเฮ้ยขอไปเอาการ์ดริวคิกมาก่อนละกันนะครับผมนะเพื่อที่มันจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ก็ไปรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับผมอยากรู้ว่ามาทำเชี่ยอะไรได้บ้างนะครับผมนะเฮ้ยของเต็ม เก็บให้หมดครับรวมของไปเลยถอดชุดอีโวมานะครับแล้วเราก็ไปรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมผมจะพร้อมรีวิวในสาม สอง หนึ่งครับหนึ่ง สองแปลงร่างประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับริวคิกนะครับความสามารถก็จะมี speed การขุดแล้วก็การทนทานไฟนะครับผมโอเคต่อมาผมจะลองใช้การ์ดต่างๆนะครับผมนะว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะเริ่มจากใช้นี้ครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ shield แล้วครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกันครับโอเคไม่รู้ว่ามันหาอาวุธได้จากไหนนะครับผมนะอ่า shift ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับต่อมาเปลี่ยนร่างเป็นเซอร์ไวกันเลยแล้วกันนะครับผมนะกดไปครับนี่ครับมึงเอาจริงดิเฮ้ยแม่งเอ้ยมันไม่เท่ว่ะทุกคน <laughs> โอเคความสามารถจะมี speed สอง strength resistance สามการขุดสอนแล้วก็การทนทานไฟนะครับมันมีแค่นี้จริงจังครับกด shift ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับโอเคหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ฝากด้วย bye ฮะเออบ้านกูก็โคตรเหี้ยเลยนะ see you ครับผม